นี่ ผักขี้ส้ม เอาตกพี่เข็นนะ ดอกเห็ดแซ่บโอ้ยได้แล้วนี่เขตมัน เขตจริงนะ โอ้โห ห้องที่แต่กลางคืนน้ำพู อ่ะกราบสวัสดี สบายดีตอนแรงๆทุกคนตอนมืดๆตะเว้นตกดินค้ำมืดสลุ่มสลาว ก็มาแต่หายแต่โซนทุกคนกะแหวทงหายทงหน้านี่มีภารกิจ หากินเหมือนภารกิจอื่นดอก <laughs> มันก็บ่ได้หนาวมันทุกปะเลิกทุกคนก็บ่แม่นดอกสิบ่หนาวก็มันสิร้อนๆได้หน่อยนึง อุณหภูมิ สูงขึ้นหน่อยนึงก็เฮาสิ การเขตทุกคน นี่กำลังซอยเอาเบอร์พัก บ่อย่าลู่อยู่เบิ่งการเขตเบิ่งมันละได้อยู่บ่นี่ โอ้ อยู่การเขตเบิ่ง การเขตน้อยเขตนะค่ำเขตติ๊กเขตอย่างไงนะจะกินอ้อมเขตใส่เบอร์พัก ยามนี้นะแซ่บแต่ทุกคนนะแกงใส่เบอร์พักแกงใส่ ยอดพักนะใส่ โหนั้นได้ โหอีหมูได้ คันมันมีกะ นี่เฮาสิการอยู่ทงหน้าแถวนี้แหละแต่ว่าสิการอยู่ท่านพายโตดูดป่านี่แน่กับผ่านพายเขาเจ้าหัน เดี๋ยวลองเบิ่งทุกคนมันละได้ปะ การจากนายชนิกนะจากชั่วโมงนึงนี่เฮ็ดเวะกับเมยไปแห้งแล้วคนมัน มื้อนี้ก็มาแต่ยามแหวหมูอยู่ให้เขาเซลก็บ่มานก็บ่มีคนของกินแล้วก็ปะ บ่ได้ได้เหยโซนเมก่อน หาการ เขตก่อนวะ บ่หาก็บ่ได้กินนะอยู่ชนบทบ้านนอกเฮานี่ ซื้อเขาก็มีแต่ซื้อแล้วมีแต่ไข่มีแต่ปลากระป๋องปลาทูโอ้ยบ่เยอะ เฮาหาการเขตกันทุกคน มืดๆจังเลยจัดการทุกคน เดี๋ยวลองการก่อนทุกคน การมาก่อนมันละพอได้หล่นได้แกงอยู่บ่นี่ มีการละ เอามึงดู หายังกันคำครับ ดินแตะเฮิบเลย สาป่ามันนั้น ยังอยู่ป่านี่เบิ่ง เอ้าคือบ่เห็นเขตซะ เอ้าไปเลย น้อยเท่าไรเอ้า น้อยเท่าไร แกงกินน้ำโน่มันเท่านั้นแหละ ตะเข็ดจิกเข็ดเต้าบ่เห็น น้อยนิดก็
เต้าเนี่ยแบบ เดินห้องไปเจ็บนะเนาะ น้องถึง
หลายจะเป็นน้องเลยเขตหลังคำนะ
ดูดีเป๊ะ
มาการไม่เห็น
เดี๋ยวนี้ฉัน
ท่านเอา อะไร รักเลย นี่แหละชนบทบ้านนอกเราหากินอันนี้ทุกคนเอ้ย หากินกับธรรมชาติ ผักกาดหรือว่านี่นะผักกาดห่อว่า บ่มีผักอีส้มเนาะแกงผักอีส้มเออ นี่ อันนั้นมันยังรออยู่ทุกคนเนาะยังรอน้ำล็อกอยู่นั่นนะ
เอิ้นพักอื้อควาย
ก็เยอะ เห็นอยู่ เก็บ5เก็บ10ปานนี้แหละ แค่หน้าแล้ววันนี้นะ เก็บหน้า กังข้ากับหอง หาไปทุกคนเอ้ย ที่อะไรล่ะ แค่หน้าก็ได้หาแสงตา มันยังอันนั้นคนยังไม่ได้ไปดง ยังการน้ำมัน ไปดงกะ ให้มัน ยาหนาวยาลมก่อน
ไอ้แม่ลูกข้างข้านะเอานะ ข้างข้าสิมีนะ กูรอบรูปหล่ออยู่เป็นแท้วัน นี่ตัวกระเบน
เก็บทุกคนเก็บ 5เก็บ10
รถโอเค
น้อยก็ได้ ตัวนั้นคือใหญ่แต่นะดีอันนี้นะ
ไม่ติดแอร์นะ ติดเล่นเท่านี้
เอ้าดีพอนี่ละ ดีพอดีเตะนี่ละตัวใหญ่แบบ เก็บหลังค่ำผมมีเห็นมันไปเชื่อ เก็ดน้อยยามนี่แซ่บอยู่แล้ว อ่อนเอาละ
จะเห็นที่หน้า
นี่
ว่าจับรูปมือ
หลายเติบไปเด้ เอา หึงเป็น เขียดน้อย ไม่ใช่
อืม
รับแท้ น้อยแท้เลย
เดินดีส่งไป
ตะเก้าจะส่งไม่ต้องชิน นะยังน้อยนี่พักนะ ผักขี้ส้ม พอเป็นใหญ่ๆได้เก่งจะเขตนี่ ยังน้อยเลยนี่
คือว่า มันชอบมันกำลังจะไข่เลย มันกำลังใหญ่
นะผักอีส้มแหละเนาะ กำลังน้อยยังน้อยเนาะ
น่า
เนี่ยน่ะเป็นแผ่นอยู่นี่
มันมีเป็นผักส้มแดงนี่นะ
ผักกาดห่อ
บ้า
กินมาสิ
ผักเลือกควาย
เดี๋ยวเขาย้ายมาถ่ายนี่ เห็นบ่
หลายอะไรใช่ไหม
เออเยอะมันหลายแล้ว
น้อยนะ
มันทำน้อยนะ มันดินเตะเด้
น้องแบบนี้นะ น้อยเล็กก็ได้รอดมือ
นอดินเตะทุกคนเอ้ย เฮาดิเตะละ ตัวใหญ่ครับ เฮาดิเตะ
โอเคนี่ก็เจ็บมือ
มันฮ้อนน้อยเดียว มันเลย ขันฮ้อนก็นี่ออกก็นี่ได้เขต โหลน้ำนุ่มโลกจัง โอ้ยถือว่าเขตน้อยเนาะเก็บเนี้ย แกงพวกกินได้ ลอดตีนลอดมือ ขี้ค้านเจ้าเสือว่าเรื่องเขตน้อยนี่ ไม่เชื่อเลย
ผมนี่นะ
หืม
ตัดสองตัดหนึ่งเนี่ยก็เยอะ
มันมีด้วย
จากตาไม่มีชื่อ
มันมีดองเขตเดียวนี่ น่ะเขตทั้งหมดนี่ มันน้อยเท่าไหร่ น้อยลีรอ แกมันใหญ่สิกว่า เต็ม คลองพวกหัวเพื่อนนี่ เขตหลังค่ำกับลูกมัน เขตเตาหลังค่ำกับลูกมัน เดี๋ยวเราเลาะลงเฮือหน้าบัดนี้การจะมีมาแล้วก็ เฮือหน้าเขามีป่ะ มาตกพี่เห็นนะ น้องดอกเห็นเซล โอ้เขตย่อง จับมาขาชงแล้ว โอ้ยได้แล้วบัดนี้ เขตเต้า
เอารถเธอย่องนะ ไปเย่ดู
นี่เขาเอิ้นว่าเขตลังคำ เขตนาคำ เขตขาคำ โอ้หลายเติบเลยคนนะ เดี๋ยวให้กลับอีกสักหน่อยนี่จะกินข้าวแล้ว อ๋อ หลายเติบเลยเติบ กระทังมันเริ่มใส่นะ
ไปยังไง
ว้าวต่อ ดึกมาหนาวบัดนี้ ท่านได้ดึกไปเลยเถอะวางชั่วโมงเราการพอกินแล้ว พอได้แกงวางสองเถอะทุกคน เสียงข้าห้องอยู่พวกเนาะ เสียงข้าห้องอยู่หน้าเฮยใหญ่พวก มันลำเหใจมันอยู่บ่ ว่าจะไปเบิ่งบ่ขี้งอได้ มือเลย เทียดหน้าก็บ่มี โอ้ มันยังหนาวอยู่เขตบ่จะออกปานใด นี่แหละพอได้ แกงนี่เทื่อนึงนี่สองเทื่อนี่กับเอาไปแย่เอาเบ็ดแย่เบ็ดไปเยี่ยมทุกคน แย่เบ็ดปลากังเสมอ ถึงยามนี้มาแล้วพักแก้วเพื่อไปแย่เลย ปุ๊ ฉีกกันขานะโอ้ยไปเบิ่งก็ ไกเมื่อกินข้าวอยู่เฮือนเนาะ หากินไปนำทุกคนเฮ็ดเรื่อยไปนำ อยากให้ทุกคนได้เบิ่งว่าเป็นวิธีหากินนะทุกอย่างเลยนะ นี่เราเอารถไปป้าไปพุ่น พระห้องไปแซว เคชนะเคชนะ เขียนหน้า เขียนจีนา เขียนหน้า เขตโมเขตขาคำ เหมือนหมอลำพากันมวนฮะ โอ้ยหากิน ก้นมันของเว้นมาครับ เลาะลงข้าก่อน ต่อเฟื่อง ยังมีเจ็บ ต่อเฟื่องเจ็บก็ได้เขตเป็นสน จริงข้าเชี่ยว เราบังข้าก็ มีการท่า กะข้าจะงงนะ มันมีน้ำทุกคน ข้านี่กินแซ่บอยู่เลยเรื่องหนังมันแล้วก็ โคใส่ผักเทม น้ำยังมีเฉย สิเลยหองอยู่เฉย น้ำนะ เห็ดหน้าแซงก็ได้นี่ ไปเบิ่งข้าก็ เห็นอยู่บนนี้ อยู่เลิกลายกับไม่เอาทั้งหมดเลย ห้องอยู่แต่กลางคืนน้ำพอ หนาวปานนี้เพื่อเราลงเอานี่ กลางคืนน้ำพอ ไม่เอามันดอก คานลง การเขตก็ ลุกไปเลย มีป่าอีกแล้ว กังข้าไม่ลายไปเลย การเขตก็ไม่ได้หรอกข้านะ คานลงมันร้องอยู่แต่น้ำบ่ การยามนี้เนี่ยการยะอดีเขตก็เดินหกสิโอ้ยหลายเขตนะ เสียงห้องลังลังหกนะ ทั้งกบทั้งเขตเดินหกมันจะมาจะเชื่อ ยามนี้ก็ ไม่ได้ช่ำนั้นนะ กินข้าวละ ต่อเฟื่องลายเห็นมันตัวนี้ เดี๋ยวย้างไปหาแม่เจ้าเฮิรนก่อน ขอจะเบิ่งเอาข้าบ่เป็นตาเอาแล้วมันอยู่แต่น้ำ เก็บไปนี่ละตื่นกัน มันยังหนาวอยู่ทุกคนมันยังว่าฉันนี่อ้อบันไดเขตกัน ยังอยู่ห้อยควายอยู่ดิเตะ กินข้าวแล้ว เด้อเด้อ กลับได้ พอกินแล้วสองคาบแล้ว ดีพอหูแล้ว อากาศร้อนๆอีกสักหน่อยนี่เห็นนอกลายแล้วเขียยังหนาว เอามุ้งมากวาดเอาก็ได้ มันฮ้อนจะมาการไหม ได้พอกินแล้วแกงสองคาบจะได้
ได้บางค่ะนะ
มันข้าเพิ่นอยู่น้ำเลิกเนาะโอ้ยได้แล้วนี่ เขตมัน <laughs> น้องไม่เชื่อ แกงมืดพักมืดหญ้า เอาไว้เนี่ยเบ็ดเด้
อยู่นี่ได้จ้ะ
สิแล้ว
มันสุ่มนะนี่
อ่ะ
ปิ้งได้เนาะแค่นั้น
ยังหนาวอยู่ เสียงตาเพื่อจะเทงหนูเนี่ยนะ กลับก่อนกลับก่อน ดึกแล้ว วิ่งเข้าเลย กลับก่อนทุกคน
เต้านะ
ได้พอแล้วแรง
เต้าหินแตะหลายโต
กลับกินมื้อเช้าทุกคน เดี๋ยวเรากลับก่อนบัดนี้
แก่เอาผัดดิบ
กลับก่อน กลับมื้อเฮือนหมดแล้วหนาวแล้ว ขี่รถมือไว้อยู่แล้ว ต่อ มาตรการเขตก็กินข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อยทุกคน ก็บ่ได้ให้บุกทุกคนเบิ่งฉันกิน โคบิง ฮอดเฮือแล้วทุกคน หนาว ก็คลิปไปการเขตกับเมนี่ก็ จบเพียงเท่านี้นะทุกคนเนาะขอขอบคุณขอบใจที่เฮามาให้เป็นกำลังใจ นายพราน ขอขอบใจทุกคนโชคดี สวัสดีและสบายดี